นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น โดสที่สหรัฐประกาศบริจาคให้กับประเทศไทยจะมาถึงไทยช่วงเช้าวันพรุ่งนี้จากนั้นกระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินการจัดสรรวัคซีนดังกล่าวไปยังกลุ่มเป้าหมายตามที่กำหนดไว้และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาพันโทลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธวุฒิสมาชิกสหรัฐกล่าวในการสัมมนาออนไลน์หัวข้อโอกาสใหม่สำหรับสหรัฐไทยในฐานะพันธมิตรอินโดแปซิฟิกซึ่งจัดโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยระบุว่าสหรัฐมีเป้าหมายที่จะบริจาควัคซีนโควิด สิบเก้า รวม สองล้านห้าแสน โดสให้กับประเทศไทยโดยจะเพิ่มเติมจากจำนวนกว่า หนึ่งล้านห้าแสน โดสโดยยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันกำลังติดตามพัฒนาการเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดรวมทั้งตรวจสอบข้อมูลวัคซีนส่วนเกินจากมลรัฐต่างๆของสหรัฐเพื่อขอรับการสนับสนุนวัคซีนเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นยังไม่มีมาตรการบริจาคหรือขายต่อวัคซีนส่วนเกินให้กับประเทศอื่นๆ
สำหรับความคืบหน้าเรื่องการส่งมอบวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านโดสนะครับที่สหรัฐมอบให้ไทยนะครับวัคซีนดังกล่าวนี้ได้ถูกขนส่งออกจากสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับมีกำหนดเดินทางถึงไทยในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับองค์สาธารณสุขจะดำเนินการจัดสรรวัคซีนดังกล่าวนะครับไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ได้มีการแบ่งกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งเป็นข่าวไปแล้วนะครับซึ่งเป็นไปตามมติของที่ประชุมคณะทำงานด้านบริหารจัดการการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กรณีวัคซีนไฟเซอร์มติที่ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวด้วยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายอีวานโจนส์อุปทูตรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยพร้อมด้วยนายมาร์คกูดดิ้งว่าที่เอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรเข้าพบนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมอบหนังสือแจ้งเรื่องการบริจาควัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทแอสตราเซเนกาให้แก่รัฐบาลไทยจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบ โดสโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการประสานงานอย่างใกล้ชิดเรื่องการขนส่งวัคซีนซึ่งมีกำหนดถึงไทยช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้จุฑามาศรักษาพันธ์รายงาน